โอ๊ย เดินยังไงของป้าเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยตาบอดหรือไง
ป้าขอโทษนะคะ เดี๋ยวป้าเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวเสื้อผ้าฉันก็เลอะหมดหรอกแล้วป้ารู้ไหมว่าเสื้อฉันเนี่ยตัวละเท่าไหร่
ป้าขอโทษนะคะป้าไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไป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 จะไปไหนก็รีบไปไป วันนี้มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ยเสียเวลาจริงๆ คุณเบลคะ นี่เป็นโปรเจกต์ทั้งหมดของบริษัทดิฉันนะคะ ยังไง คุณเบลช่วยรบกวนพิจารณาโครงการที่ดิฉันนำมาเสนอด้วยนะคะ
เดี๋ยวฉันขอดูเอกสารโครงการของคุณเพิ่มเติมก่อนนะคะ
วันนี้มีเมนูข้าวหมูกระเทียมของโปรดของคุณเบลมาให้ชิมด้วยค่ะ
ป้าไม่เห็นเหรอว่าเขากำลังคุยเรื่องงานกันอยู่ มารยาทอ่ะป้ารู้จักไหม แล้วป้ากล้าดียังไงอ่ะถึงทำอาหารแบบนี้มาให้คุณเบลกิน ป้ารู้ไหม คุณเบลอ่ะเขาเป็นถึงประธานบริษัทนี้เลยนะ แล้วอาหารที่ป้าทำมา ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่า ถ้าคุณเบลเขากินเข้าไปแล้วท้องเสียขึ้นมา ป้าจะมีปัญญาชดใช้ไหม คุณเบลคะ ดิฉันขอแนะนำอะไรสักอย่างนะคะ ต่อไปอ่ะ ถ้าเราจะคุยเรื่องงานกัน อย่าให้คนแบบนี้มาเดินเพ่นพ่านที่บริษัทดีกว่าค่ะ ฉันเห็นแล้วหงุดหงิดเสียสมาธิหมด
ป้าขอโทษนะคะ ที่เข้ามารบกวนเวลาทำงาน
เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
แม่ ไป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 จะไปไหนก็รีบไปไป วันนี้มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ยเสียเวลาจริงๆ
คุณอ้อยคะ คุณรู้ได้ยังไงคะว่าอาหารที่แม่ฉันทำมันไม่สะอาด
อ่า ดูสิ เข้าใจผิดกันไปยกใหญ่เลย ดิฉันไม่ทราบอะค่ะ ว่าป้าคนนี้เป็นแม่ของคุณเบล ถ้าดิฉันรู้ดิฉันไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ ป้าคะ ดิฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำกิริยาแบบนี้กับคุณป้าค่ะ คุณเบลคะ แม่คุณเบลก็อายุเยอะแล้ว ทำไมคุณเบลต้องให้มาทำหน้าที่แม่บ้านแบบนี้ล่ะคะ ถ้า คนอื่นรู้เข้าอ่ะ เขาจะหัวเราะเยาะ แล้วก็เอาไปนินทากันได้นะคะ
พอดีว่าแม่ฉันอยู่บ้านคนเดียวเลยรู้สึกเบื่อเบื่อค่ะ เลยมาช่วยงานที่บริษัท แล้วก็มาดูแลฉันด้วย แบบเนี้ยมันไม่ได้เหรอคะ
ได้สิคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ แต่ว่าให้มาทำหน้าที่แม่บ้านแบบนี้อ่ะ คนอื่นรู้เข้าอ่ะ เขาจะเอาไปนินทา แล้วก็ทำให้คุณเบลอ่ะขายขี้หน้าเอาได้นะคะ
ขายขี้หน้า มีอะไรต้องขายขี้หน้าเหรอคะ ฉันเองก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน ไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่สูง หรือว่าอยู่ต่ำกว่าใคร เพราะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันทั้งนั้น